พันธมิตรศิษย์เก่า
พี่น้องที่เคารพครับ เช้าวันนี้นะครับ เป็นเช้าวันที่ ห้า มกราคม เป็นวันที่มีการนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง วันนั้นพี่น้องก็ ตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะเตรียมตัว นะครับเพื่อที่จะร่วม นะครับเดินไปพบปะกับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนอื่นนั้นนะครับเช้าวันนี้ผมก็ใคร่ที่จะขอประชาสัมพันธ์ นะครับ ไปถึงกับพี่น้องชาวอำเภอลำลูกกาพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี และพี่น้องที่ ร่วมอุดมการณ์ นะครับเนื่องจากว่าเย็นวันนี้ อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นที่อยู่ นะครับปัจจุบันของคุณวสุ สุชันธนะนะครับซึ่งเสียชีวิตไปในเหตุการณ์ นะครับที่ร่วมอุดมการณ์ ที่บริเวณ ดินแดงนะครับ ทางอำเภอลำลูกกาจะเป็นเจ้าภาพในการสวดศพไว้อาลัยกับน้องวสุ นะครับพวกเราถ้าหากว่ามีโอกาสนะครับก็ไปร่วมสวดศพจนกระทั่งถึงวันพรุ่งนี้จะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่เจ็ดนะครับที่วัดพระศรี บางเขน พี่น้องที่เคารพครับ ภารกิจของพวกเรานะครับใกล้จะประสบความสำเร็จ แต่มีสิ่งที่ จะต้องย้ำกัน ประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องกับพี่น้องอีกส่วนหนึ่ง ในการใส่ร้ายพี่น้อง ที่มาอยู่ที่เวทีราชดำเนิน พี่น้องที่ร่วมอุดมการณ์ พี่น้องประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่ ที่ต้องการสนับสนุน การปฏิรูปประเทศไทย ให้ดีขึ้นให้พัฒนาขึ้นให้เจริญขึ้น ให้การเมืองที่เสื่อม การเมืองที่ล้มเหลว เป็นการเมืองที่ดี เป็นการเมืองที่มีคุณธรรมมากขึ้น แต่มีคนจำนวนหนึ่งนั้น ได้ใส่ร้ายพวกเรา ได้ใส่ร้ายพี่น้องประชาชนผู้ที่ทำความดีอยู่ในขณะนี้ในทางที่เสียหาย ด้วยข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ด้วยข้อมูลที่ถูกบิดเบือนไป พี่น้องที่เคารพครับ เราต้องกลับไปทบทวนนะครับว่า วันนี้เราทำหน้าที่ อะไร เราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อใครแล้วจะทำอย่างไร ต้องย้อนไปนะครับว่าวันนี้เนี่ย คนที่มาอยู่ที่เวทีราชดำเนิน พี่น้องที่สนับสนุนแนวทางของกปปส พี่น้องนะครับที่รักความเป็นธรรม ที่ต้องการรักษาความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทยเป็นคนดี จะต้องบอกว่าเป็นคนดีพี่น้องที่อยู่ตรงนี้คือคนดีเป็นคนที่มีคุณธรรม เป็นคนที่รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่คนพาล ไม่ใช่คนเกเร คนคนนี้คนที่อยู่ที่นี่และคนที่สนับสนุนแนวทางการปฏิรูปนั้น คือคนรักชาติบ้านเมืองคือคนที่เสียสละอาสาสมัครทำเพื่อทุกคนทั้งประเทศ ทำเพื่อคนทุกสี การทำหน้าที่ของผู้คนเหล่านี้เป็นการทำหน้าที่ขับไล่คนชั่ว ขับไล่คนเลว ขับไล่คนทุจริตและคอร์รัปชัน ถามทีเถอะครับว่า คนที่โจมตีคนที่ใส่ร้ายคนที่บิดเบือน ภารกิจของพี่น้องกปปสและแนวร่วม คือคนที่ไม่รักชาติไม่ต้องการปฏิรูปใช่ไหม หรือเป็นคนที่ต้องการการคอร์รัปชันของระบอบทักษิณใช่หรือไม่ คุณเป็นคนร่วมกระบวนการกับระบอบทักษิณเพื่อทำลายประเทศไทยและคนในชาติไทยใช่หรือไม่ต้องตอบคำถามให้ดี ถามว่า ระบอบทักษิณทำอะไร แล้วทำไมจึงขับไล่ระบอบทักษิณ พี่น้องที่เคารพครับ ระบอบทักษิณทำความชั่วและความเลวให้กับแผ่นดินนี้ขอยืนยัน เพราะระบอบทักษิณ ทำการทุจริตและมีความพยายามที่จะทำความทุจริตต่อประเทศนี้อย่างถึงที่สุดครับพี่น้องที่เคารพ ด้วยเหตุผลต้องเอามาทบทวนกันอีกครั้ง ด้วยเหตุผล ออกกฎหมายพรบ นิรโทษกรรมให้กับตนเองซึ่งทำความผิดไว้แล้วชัดเจน เป็นความพยายามสุดความสามารถที่จะใช้สภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีเสียงข้างมากและรัฐสภาผ่านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมวาระที่หนึ่งวาระที่สองและวาระที่สามยกโทษให้กับคนทำความผิดก็คือทักษิณชินวัตรครับพี่น้อง อันนี้ต้องย้ำกันครับพี่น้องที่เคารพ เวลาอันสั้นอันที่สองมีความพยายามที่จะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญที่สำคัญสำคัญหลายฉบับหลายมาตราด้วยกัน มาตราที่สำคัญที่ผ่านสามวาระไปแล้ว ก็คือมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบครับพี่น้องที่เคารพสำคัญอย่างไร มาตรานี้จะให้อำนาจ ผู้นำประเทศเพียงคนเดียว ก็คือนายกรัฐมนตรีที่จะไปทำสัญญาระหว่างประเทศ ไปทำสัญญาเรื่องสำคัญสำคัญได้ด้วยตนเองโดยไม่ผ่านการเห็นชอบของราษฎรหรือไม่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรครับพี่น้องที่เคารพ เขาจึงได้มีความพยายามที่จะ มีความพยายาม ที่จะแก้กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ เกือบจะสำเร็จแล้วครับพี่น้องที่เคารพเกือบจะสำเร็จ ถ้าหากว่าแก้สำเร็จ แน่นอนครับพี่น้องที่เคารพ การไปทำสัญญาระหว่างประเทศนายกรัฐมนตรีซึ่งมีการเตรียมการไว้แล้วว่าจะมีการ ทำสัญญาสัมปทานทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวไทยไม่ว่าจะเป็นแก๊สธรรมชาติหรือน้ำมันซึ่งอยู่ในทะเลอ่าวไทยมีการเตรียมการจะทำการสัมปทานระหว่าง ทักษิณกับฮุนเซนนะครับพี่น้องที่เคารพนี่ก็คือการที่เขามีความพยายามที่จะคอร์รัปชันครับพี่น้อง กู้เงินสองล้านล้าน กู้เงินสองล้านล้าน เขาบอกว่าเอามาทำโครงสร้างพื้นฐาน การขนส่งคมนาคมทางบกเป็นหลัก ให้กับประเทศชาติพี่น้องที่เคารพครับ ตอนนี้เขามีความพยายามอย่างยิ่งที่จะกลับเข้ามาแล้วรื้อฟื้นเอาเงินสองล้านล้านซึ่งจะกู้จากต่างประเทศนี่แหละมาลงทุนอันนี้ให้ได้พี่น้อง เสร็จแล้วเป็นไงครับโครงสร้างพื้นฐานที่ว่านั้นเป็นโครงสร้างพื้นฐาน ที่ ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรถไฟความเร็วสูง เส้นทางที่เหมาะสมที่สุดก็คือหนองคายกรุงเทพกรุงเทพ ประดังเบซา แต่เส้นทางนี้ ไม่ได้ รับอนุมัติที่จะเป็นเส้นทางในการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง อีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลนี้พยายามที่จะแก้ กฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ อำนวยความสะดวกในการทุจริตและคอร์รัปชันให้กับตนเอง อย่างถูกกฎหมาย นั่นก็คือการแก้กฎหมาย ให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวครับพี่น้องที่เคารพ หลังจากที่สภาชุดนี้ระบอบทักษิณ ได้ซื้อสสได้ซื้อพรรคนักเพื่อพรรคการเมืองนักการเมือง มาอยู่ในพรรคของตนเอง ได้เสียงส่วนใหญ่แล้ว ทุกเรื่องในสภาผู้แทนราษฎร ทักษิณต้องการอะไร ทักษิณได้สิ่งนั้นผ่านสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดครับพี่น้องที่เคารพ หวังแค่เพียงสภาสูง ก็คือสว ที่จะทำการกลั่นกรองตรวจสอบ กฎหมายที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎร และเรื่องอื่นๆ ที่รัฐบาลจะทำทุจริตทำความผิดการถอดถอน เป็นภาระหน้าที่ของสวที่จะต้องทำ แต่ระบอบทักษิณทำลายระบบรัฐสภาโดยสิ้นเชิงครับพี่น้องที่เคารพอันตรายมาก แก้กฎหมายการได้มาซึ่งสว เขาจะเอาสว มาอยู่ภายใต้ระบอบทักษิณอีกครับพี่น้อง สวมีหน้าที่ในการแต่งตั้งเสนอแต่งตั้งองค์กรอิสระ หกเจ็ด องค์กรด้วยกัน และหน้าที่สำคัญของสวก็คือการตรวจสอบการทำงานของนักการเมืองหรือของรัฐบาล และหน้าที่ที่สำคัญที่สุด ก็คือ การถอดถอน นักการเมืองที่ทำความผิด และทุจริตต่อประเทศชาติครับพี่น้อง แต่ระบอบทักษิณมีความพยายาม ที่จะเอาทั้งสภาล่างก็คือสภาผู้แทนราษฎร มาไว้ภายใต้ระบอบทักษิณซึ่ง ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว มีความพยายามที่จะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาหรือสว เกือบประสบความสำเร็จแล้วครับพี่น้อง หากไม่มีพี่น้องมวลชน พี่น้องมวลมหาชน ออกมาร่วมต่อสู้เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา รับรองว่ากฎหมาย ได้มาซึ่งสว ผ่านออกมาใช้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาอย่างแน่นอนครับพี่น้อง เอาไปรบกวนเบื้องยุคลบาทแล้ว กฎหมายว่าด้วยการได้มาซึ่งสวแต่พี่น้องมวลมหาชนออกมาทักท้วงต่อสู้เสียก่อนจึงยับยั้งเรื่องชั่วร้ายที่ระบอบทักษิณทำเอาไว้ให้หยุดครับพี่น้อง ดังนั้นการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ พี่น้องที่เคารพครับ จะเป็นการต่อ ระบอบทักษิณให้ความเห็นชอบ ของระบอบทักษิณให้กลับเข้ามาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องที่เคารพ ถามว่า พวกเราไม่เอาระบอบประชาธิปไตยไม่เอาการเลือกตั้งใช่ไหม พวกเรายืนยันตลอดเวลาว่า พวกเรานั้นต้องการการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยที่ขาวสะอาดและบริสุทธิ์ยุติธรรมใช่ไหมครับพี่น้อง ปฏิรูปกับเราสิครับ คนดีคนเก่งคนมีคุณธรรม คนทำความดีเขาไม่ได้กลัวการปฏิรูปเลย แล้วทำไมพวกคุณหากว่าคุณเป็นคนดี ทำไมคุณกลัวการปฏิรูปขอถามหน่อย ปฏิรูปเพื่อให้ประชาชน ได้ออกแบบได้เขียนกติกาได้ทำความดีได้เขียนกติกาดีๆเพื่อจะได้สสดีๆในสภา แสดงว่าสสที่ผ่านมามันเลวมันกลัวไม่สอบไม่ได้กับกติกาดีๆของประชาชนมันจึงไม่เอาการปฏิรูปครับพี่น้อง อย่ายอมสส ที่เลวๆเหล่านั้นครับพี่น้องที่สมคบกับระบอบทักษิณ เพราะเข้าไปในสภาก็รกสภา กินเงินภาษีของพี่น้องประชาชนแต่ไม่ฟังพี่น้องประชาชน ฟังแต่ทักษิณจะสั่งการว่าให้โหวตอย่างไรเพียงคนเดียวเท่านั้นครับพี่น้องอย่ายอม นี่แหละครับพี่น้องที่เคารพครับ เราจึงต้องจะช่วยกันอดทน แสดงพลัง ช่วยกันครับพี่น้องซึ่งมีพี่น้องอีกส่วนหนึ่ง ให้ร้ายบิดเบือนเราอยู่ตลอดเวลาว่าพวกเรานั้นเป็นคนพาล พวกเรานั้น ไม่เคารพระบอบประชาธิปไตย พวกเรานั้นไม่เอาการเลือกตั้งไม่ใช่ครับพวกเราต้องการเลือกตั้งที่สะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรม พี่น้องที่เคารพครับ ต้องกราบเรียนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านว่า ม็อบราชดำเนิน ม็อบผ่านฟ้าม็อบที่ออกมาร่วมอุดมการณ์เดียวกันในวันนี้เป็นม็อบคนดีครับ หน้าตาดีๆทั้งนั้นหล่อๆทั้งนั้นครับสวยๆทั้งนั้นครับ จิตใจงามๆทั้งนั้นครับ เขากล่าวหาว่าเป็นม็อบยาเสพติดมั่งเป็นม็อบคนตกงานบ้าง เป็นม็อบถูกจ้างมาบ้างไม่ใช่ทั้งสิ้นครับพี่น้องที่เคารพ พี่น้องมาด้วยใจมาด้วยความเสียสละมาด้วยตนเอง เสร็จแล้วยังมาบริจาคอีกด้วย มาด้วยตนเอง เหมือนกับห่อข้าวห่อน้ำมาทานมาดื่มด้วยตนเองเพราะมานั้นบริจาคจะมากจะน้อยก็บริจาคกันทุกคนเสียสละกันทุกคน พี่น้องที่เคารพครับ ผมเองนั้นมีโอกาสได้ไปเยี่ยมครัว พี่น้องที่มาม็อบ ก็มาไปรับประทานแล้วก็ให้กำลังใจแสดงตน ว่าเป็นข้าราชการจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชบ้างเกษตรศาสตร์ธรรมศาสตร์บ้างจากราชมงคลจากมหาวิทยาลัยโน่นนี่นั่นจากหน่วยงานของรัฐที่นั่นที่นี่ บอกกับผมบอกว่า มาปะปนอยู่กับพี่น้องมวลชนจำนวนมากไม่ต้องกลัวพี่น้อง เป็นข้าราชการระดับล่าง เป็นพนักงานข้าราชการระดับกลาง ข้าราชการระดับสูงครับพี่น้อง ยกเว้น ข้าราชการระดับปลัดกระทรวง ซึ่ง หลายคนก็มีใจจะมาร่วมม็อบ แต่ปลัดกระทรวงมีไม่กี่คน กลัวรัฐบาลจำหน้าได้จึงไม่มาแต่พร้อมที่จะมาในโอกาสต่อไปครับพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องไม่ต้องกลัว ยืนหยัดมุ่งมั่น แน่วแน่ชัยชนะจะเป็นของพี่น้องประชาชนผู้ทำความดีอย่างแน่นอนครับพี่น้องผมมั่นใจ ไม่เคยเห็นมวลมหาชนพี่น้องที่มีความคิดตรงกัน เห็นว่าระบอบทักษิณนั้นชั่วร้าย กรัดกร่อนทำลายประเทศชาติอย่างแน่นอน จึงได้ออกมาแสดงเจตจำนงที่ไม่เอาระบอบทักษิณทุกครั้งที่มีการนัดหมายพี่น้องออกมากันเต็มท้องถนนทุกทีครับพี่น้องที่เคารพ วันนี้ เป็นวันอีกวันหนึ่งซึ่งจะก่อนที่จะถึงวันที่สิบสามมกราคมซึ่งเป็นวันนัดหมายครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะเอาชนะระบอบทักษิณ วันนี้วันที่ห้า ท่านกำนันสุเทพจะออกไปส่งการ์ดเชิญชวนพี่น้องชาวกรุงเทพออกมาเดินด้วยกันจะเห็นภาพอันยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องที่เคารพ วันที่หกและวันที่เจ็ดเช่นเดียวกัน แล้วไปถึงวันที่สิบสาม ซึ่งเราจะได้นัดหมายครั้งยิ่งใหญ่ประวัติศาสตร์ประเทศไทยคนไทยจะได้แสดงพลัง ขับไล่ระบอบทักษิณอย่างสันติอหิงสาแล้วพี่น้องจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนให้ชาวโลกเขาเห็นครับพี่น้อง รับรองว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ประวัติศาสตร์ครั้งนี้พี่น้องที่ได้ร่วมอุดมการณ์พี่น้องที่จะได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นความภาคภูมิใจร่วมกัน เป็นความสำเร็จร่วมกันเป็นการทำงานโดยไม่รับค่าสินจ้างรางวัลแต่อย่างไรเป็นการทำงานที่เสียสละเพื่อลูกหลานอนาคตของประเทศชาติไทยของเราในอนาคตเรายินดีใช่ไหมครับพี่น้อง ขอให้ความสำเร็จ จงสำเร็จ สู่พี่น้องประชาชนและลูกหลานของเราในอนาคตสืบไปครับพี่น้องครับ